สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาออกกะจะพาสามีไปเฮ็ดใบขับขี่เนาะกันเนาะค่ะ กะจากที่พักประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ เพื่อเฮาจะไปฮอดหม่องเฮ็ดใบขับขี่เนาะค่ะ ชื่อว่าโรงเรียนสอนขับรถ Number One Drive เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาออกมาเบิ่งสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะตอนเช้าๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> พวกเฮาเข้ามาแบบไกลจากโตเมืองอยู่แหละค่ะ กะพวกอันก็จะขับรถเข้าไปหม่องโรงเรียนสอนขับรถอยู่ประมาณ 30 นาทีเพื่อจะฮอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยเข้ามาที่กันทรลักษ์นะคะพี่น้อง อีก 8-9 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ อันอยากถ่ายให้เบิ่ง เมื่อวานอันขี่รถมาอันเห็นวงเวียน แต่ว่าสามีอะนั่งถ่ายวิดีโออยู่ แต่ว่าอันบ่ได้ถ่าย อันขับรถเนาะ อันถ่ายบ่ได้ เมื่อกี้เฮาผ่านมาเป็นโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา อิหยังเนาะ โรงเรียนกันทรลักษ์เนาะค่ะ กันทรลักษ์ตอนเช้าเช้า รถติดคือกันเด้อค่ะ กันทรลักษ์เข้าไปในเมืองศรีสะเกษก็ไกลเติบอยู่เนาะ น่าสิ 80 กว่ากิโลแหละอันว่า ประมาณเนาะ ประมาณ อันก็บ่แน่ใจ พู้น อันเห็นศาลเมืองพู้น เข้าไปทางในตลาดบ่พู้น ของกันทรลักษ์ พู้นทางหน้าเนาะ อันเลยอยากถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง จากหม่องที่พักอันเข้ามาอีก 30 นาทีเนาะ อายุศรีสะเกษ ขุนหาญ กันทรลักษ์
In 500 meters, at the roundabout, take the third exit.
Third exit.
It's now good.
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ โอ้ย บ้านทำไมสวยจังเนี่ย
Big, huh?
อ๋อ Very nice. 700 เมตร 700 เมตร ออกมาจากเส้นถนนใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โรงเรียนสอนขับรถ number one มึง แต่เข้าไปข้างในถ่ายวิดีโอบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง
Can you check or this is also nice.
อืมไหนฮะ Wow. We have to go far there the school because now they will have car come, you cannot pass, you have to go.
In 200 meters, your destination will be on the left.
Just continue the road there, the school in front of your eye there. There are many people already waiting. ถึงแล้วค่ะ
Your destination is on the left.
Yeah, on the left side. ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเราจะจบแล้วเนาะค่ะหมายถึงว่าหยุดเพราะว่าเราบ่สามารถถ่ายได้ละ
This is everything the school.
ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันว่าจะเป็นจั่งใดพี่ใหญ่นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเนาะค่ะเนาะเร็วมาก
อ่าโอ้ โอเค
อ๋อ ขับเร็วโพด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ขอแค่ไปให้สุด
อ่า
โอเค ผมมาขอแค่นี้ โอเค
ใหญ่ผ่านแล้วค่ะสองจุด ขี่รถไอ้ balance บ่ให้ตกนั้น แล้วก็ขี่ตามลูกระนาด ตอนนี้นางก็ขับตามเขา หมายถึงว่าต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาไปทางใดแหน่บัดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้ <laughs> ตรงนั้นจะเป็นถนนน้อยๆเราต้องขี่ให้ผ่านเนาะบ่ให้ตกเส้นเนาะค่ะพี่น้อง เอ้พุ่นน่ะเพิ่นขับไปเพิ่นบรรยากาศดีแรงเดินทางกลับบ้านกันเนาะค่ะพอได้บ่ได้ไปหาหมู่ดอกว่าหมู่อยู่อำเภอภูสิงห์พุ่นออกไปไกลอีกพุ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเข้ามาก็หมายถึงว่ามันก็ ทางสิกลับศรีสะเกษแล้วเนาะค่ะหม่องโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้อง แต่เฮาก็ยังอยู่อำเภอกันทรลักษ์กันอยู่ สรุปว่ามื้อนี้พ่อใหญ่นิกสอบ สายตาเนาะค่ะ ทดสอบสายตาแล้วก็สอบขับมอไซค์เนาะค่ะนะก็คือว่านั่งสอบผ่านเนาะค่ะบัดนี้อีกอาทิตย์หน้าก็จะมาอีกเทื่อก็นางจะมาสอบเฮ็ดข้อสอบเนาะ เฮ็ดข้อสอบแล้วก็ เฮ็ดข้อสอบแล้วก็ไปอันนั้นเนาะค่ะพี่น้องไปเฮ็ดใบขับขี่อยู่ขนส่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ What is it? เดี๋ยวเราก็จะไปหากินข้าวเช้ากันค่ะ เพราะว่าออกมาจากโรงแรมตั้งแต่เช้าตั้งแต่7:30แล้วก็ พ่อใหญ่นี่เราก็กินแต่กาแฟเนาะค่ะ ไอ้เฮามามื้ออาทิตย์หน้านะเฮามีนัด10โมงเช้าเนาะค่ะ10:30เราก็จะมาเข้าห้องเฮ็ดข้อสอบซื่อๆแล้วก็ไปเฮ็ดใบขับขี่เนาะค่ะเฮ็ดข้อสอบแล้วก็ไปเฮ็ดใบขับขี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันแล้วก็จะกลับบ้าน แต่ว่าระหว่างการเดินทางกลับบ้านเนี่ย อันว่า ถ้าเบิ่งก่อนมันมีอิหยังพอแวะซื้อพวกของฝากแบบนี้เนาะค่ะ อยู่แถวหม้องอำเภอกันทรลักษ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องนี่ระหว่างทางกลับเนี่ย ตอนอันมาน่ะอันบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้มันเป็นอิหยังก็เป็นคลองเป็นห้วยหรือว่าอิหยังเนาะ โอ้นกเต็มเลย สามีก็ขับรถเร็วเร็ว สองข้างทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นห้วยเป็นหนองอิหยังดอกเนาะ ปลาคือสิหลายเนาะแถวนี้เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราก็สิจอดซื้อ ลงไปเมืองก่อนมันจะมีพวกข้าวโพดหรือว่ามีหยังบ่ ข้างถนนเนาะเพราะว่ามันยังแต่เช้าอยู่ แต่ก็อาจจะมีอยู่เนาะแท้จริงเราก็ใช้เวลาอยู่หั้นประมาณ What time is it now? ชั่วโมงครึ่งเนาะค่ะชั่วโมงบ่ฮอดครึ่งแล้วชั่วโมง20นาที อ๋อ นี่ไง ห้วยตาไม้ห้วยตาไม้เขาเอิ้น ห้วยตาไม้ <laughs> สุดแล้วสองข้างทาง โรงเรียนบ้านภูเงินค่ะพี่น้อง อำเภอภูเงินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิจอด เดี๋ยว ซื้อของแถวภูเงินกันนี่แหละ คันสามีฉันบ่ขับรถเร็ว ก็อาจจะได้ซื้อ นะ เปียโนเปียโน allow here second one.
Good morning on that side, yeah. นี่เดี๋ยวเราจะจอดลงซื้อของกันนะคะ
Yeah.
Stop stop โอ้ ของ อยู่อย่างเกาะภูเงินเป็นบ่เนี่ย
ฮะ
ภูเงินเป็นบ่
ค่ะ
อยู่อำเภอภูเงินเนาะเขาเอิ้น ข้าวโพดถุงละ100เขาปลูกเองแถวนี้บ่
ค่ะ
แม่ค้าก็งามงาม <laughs> สวย ถุงละ100เอาคืนให้เอื้อยแล้วแม่นบ่
นั่นเลยเขาเอาคืน
ข้าวโพดถุงละ100บักม่วงก็ถุงละ100คือกันบ่
มะม่วงก็โลละ100
อืม
ต้นแตง ม่วงโลละ70 บาท
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังเกาะม
มะปางเปรี้ยวหวาน
ะปาง มะปางเปรี้ยวหวานถุงละ500
หาลูก
แต่ว่าสิขอซื้อเพิ่นโลหนึ่งนะ
แซ่บเลย
เอออยากกินโลหนึ่ง พวกมันอิหยังนี่ถุงละ100หมดเลยบ่
บ่เอื้อยมัน
มันแก้ว
ถุงละ80 มันสีเหลือง
อ๋อมันแก้ว 180สีเหลือง มีหลายอย่างเลยสิกะ โอเคค่ะอุ้ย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 หุ่นหุ่นในหันมาค่ะ No, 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 it's okay. It's the มองจอดซื้อของมองใหญ่มันเนาะค่ะพี่น้องอยู่อำเภอภูเงิน หุ่นของหลายเลย นะแนวเห็นบ่น้อนี่ แต่ว่าเมื่อกี้อันจอดเพราะว่าอันเห็นร้านแรกเนาะค่ะอยู่อำเภอภูเงินอันก็เลยจอด สรุปว่าอันเฮาได้ข้าวโพด100ถุงละ100เนาะค่ะแล้วก็อันก็ซื้อมะปรางนำโลหนึ่ง มะปรางเปรี้ยวหวานโลหนึ่งโลละ100คือกันเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย ปาง เพราะว่าน้องเขาขายแต่ ถุงละ5 โลเนาะแต่ว่าอันขอซื้อเนี่ย โลละ100เปรี้ยวหวานนะคะเดี๋ยวจะไปแบ่งยายนำหน่อยๆเพราะว่าแม่ก็มักคือกันเนาะค่ะ ข้าวโพดก็สิเอาไปให้ยายนั่นแหละ อ่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ไปหากินข้าวเช้ากันวันนี้ค่ะ <laughs> บ่ทันได้กินข้าวเช้า เข้ามาถึงโรงแรมบ้านต้นไม้ ทางกลับบ้านเนาะค่ะพี่น้องเราจะแวะกินข้าวกันก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันจะพาเบิ่ง ข้างนอกโรงแรมน้อยแล้วก็ โรงแรมบ้านต้นไม้ศรีสะเกษ บ่ได้มากินข้าวอยู่นี่โดนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอเค โรงแรมบ้านต้นไม้ <laughs> ฝั่งคุณจะเป็นสระน้ำเนาะค่ะ แต่ก่อนนั้นเคยพาเด็กน้อยมาว่ายน้ำอยู่ เราก็เคยพักอยู่โรงแรมนี้คือกันแต่ก่อนเนาะ ตั้งแต่เฮาบ้านเฮาบ่ทันแล้ว เดี๋ยวเฮารอกับข้าวกันค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งตุ๊กตาสองตัวนี้ค่ะพี่น้อง เร็วมาก ตาฮักแท้ มาแล้วอาหารเรา ไก่ผัดเม็ดมะม่วง หิมพานต์ พ่อใหญ่เนก มันฝรั่งทอด chicken nugget ไปค่ะกินข้าวกันค่ะพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆกินข้าวเสร็จแล้ว เดินทางกลับบ้านกันต่ออีกครึ่งชั่วโมงก็ฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง โทรไปหาแม่บางนึงแม่บอกว่ารถถังถ่าอยู่หน้าบ้าน <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนยายมานอนบ้านให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าเมืองอ่านต้องแวะซื้อของข้างทางให้เพิ่นก่อนนะรถถัง เพราะว่าแม่ว่าถ่าอยู่บ้าน หรือว่าถ่าบอกว่าจั่งใดเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน เพราะว่าตอนแรกนึกว่าแต่เพิ่นสิไปเมือนำเนาะ เอาเพิ่นออกมาบัดที่ไหนได้เพิ่นบ่ไปเพิ่นหลบมานอนอยู่อันนั้นอยู่หน้าบ้านคือเก่า มาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> หมาอันยังถ่าอยู่หน้าบ้านบางหนึ่งหัน รถถังแม่ถ่าอยู่หน้าบ้านบางหนึ่งหัน ถัง เพิ่นนั่งถ่าอยู่พู้นอยู่ตรงต้นไม้ตรงข้ามบ้านบางหนึ่งหัน อันก็เลยซื้อ ดีที่อันซื้อไก่มาให้เพิ่นนำเนาะ มื้อเช้ายายว่าแต่เพิ่นสิไปนำอะนะ ก็เลยพาอันว่าแต่เพิ่นสิแล่นนำก้นยายกลับบ้านเพิ่นบ่แล่นเพิ่นนั่งถ่าอยู่หน้าบ้าน เนี่ย เอาไก่บ่แม่ซื้อมาฝากแม่ อ่ะ เอาน้ำลายไหล <laughs> ว้าดีใจดีใจ เวลากลับมาต้องซื้อ เวลามาได้ใส่ต้องซื้อของมาฝากเนาะ เพราะว่าเขาถ่ากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ให้อีกตัวหนึ่ง ให้อีกปีกหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ ถึงบ้านแล้วรักษาสุขภาพด้วยค่ะ รถถังก็กินอย่างเมามันค่ะพี่น้อง บ่ได้สนใจ เห็นนั่งพะวออยู่ใต้ต้นไม้นั่งท่าแม่ก็พ่ออยู่ <laughs> พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายรถถัง บ๊ายบาย บ่ต้องสนใจไผเลยกินอย่างเดียว